ในหน่วยงานสังกัด ปัจจุบันมีสมาชิก 1,000 เมื่อวันที่ 30 ธันวาคม พุทธศักราช 2000 เปลี่ยนตำแหน่งการเลื่อนระดับขั้นงานของลูกจ้างประจำ ความรู้ในบทบาทหน้าที่ของลูกจ้างประจำ ให้ได้รับเกียรติจากกลุ่มงานบุคคลสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข และสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว จึงขอกราบเรียนเชิญ
ผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็ท่าน หัวหน้าผู้ตรวจว่าที่ปลัดกระทรวงสาธารณสุขท้องถิ่น กระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านผู้อำนวยการท่านสาธารณสุขจังหวัด นะบุคลากรของกระทรวงนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ได้ให้เกียรตินะครับแล้วก็ทราบว่าวัตถุประสงค์ ของการจัดว่าถ้า วัตถุประสงค์ขับเคลื่อน โดยเฉพาะ จะเกษียณ อายุนะครับไม่ได้เวลา พักผ่อนหลังจากที่ท่านถึงวันที่ท่านจะต้องเกษียณไปให้เวลา นะกับพวกเรานะไม่ว่าจะนะฮะหรือพยาบาลนะครับระดับสูงของพวกเราด้วย เพราะฉะนั้นมิติสำคัญก็คือในเรื่องของความคิด หรือว่าสิ่งใดตรงว่า นะกระทรวงสาธารณสุขนั้นองค์ประกอบพยาบาลนะครับมันก็ประกอบไปด้วยข่าว ต่างคนนะ เราได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารของพวกท่านก็เป็นสิ่งที่ชอบ และผมคิดว่าก็พึงที่จะกระทำร่วมกันนะครับมีหมอไม่มีพยาบาล นะมีพยาบาลไม่มีหมอก็ทำเป็นเช่นกันและกัน แล้วก็ผมเป็นผู้บริหารที่เรานะทุกภาคส่วน วันเมื่อกี้ก็เลยพบกับพวก บางคนเป็นรัฐมนตรีก็ยังไม่รู้จักยังไม่ได้อันนี้ก็สำคัญ แต่ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการประชุม
ต่าย โรงพยาบาลน่าน นางสุนันทา อุปนันท์ โสภณ เมธะพันธ์